สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมอยู่ในครัวก็จริงนะครับ แต่จะมาพูดถึงปัญหาของก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานนะครับ บ้านไหนที่มีซิงค์ล้างจานเนี่ยมันจะต้องมีก๊อกน้ำแบบสูงๆทรงอย่างนี้นะครับ ปกติผมจะใช้อันเดียวนะครับ แล้วก็อ่างล้างจานของผมเนี่ยมันมีสองอ่างซ้ายขวานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบิดอันเนี้ยไปมาไปมาไปมานะฮะ แล้วก็ที่บ้านเนี่ย มีอะไรนะเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำที่จะต้องต่อจากปลายก๊อกมา ก็เลยไม่สะดวกนะครับ พอไม่สะดวกเนี่ยล้างจานมันก็แบบว่ามันไม่สะดวกในการล้างจานเนาะ มันก็เลยทำให้ขี้เกียจล้างเนาะ เริ่มมีปัญหาละ เริ่มรู้ตัวเองว่าไม่ค่อยชอบล้างจานละ เอ๊ะก็เลยมานึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร อ๋อ เราไม่ชอบก๊อกน้ำแบบนี้นะครับ บางทีมันไม่ใช่หัวแบบเนี้ย มันเป็นหัวตรงๆ แล้วมันพุ่งแรงเกินไปนะครับ อันนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้ก่อน เดี๋ยวจะบอกให้นะ เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ อันนี้คือก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานที่มันแยกซ้ายขวาเลยเนาะ ปกติอันเดียวอย่างเงี้ย ต้องบิดไปบิดมาบิดไปบิดมา แล้วแถมต้องต่อนะครับ อะไรนะ เครื่องกรองน้ำที่ปลายท่อด้วย ก็เลยไม่สะดวกไปใหญ่เลย ก็เลยเอาแบบนี้มานะครับอ่ะมาดูซิงค์ล้างจานของผมก่อน นี่นะครับ ซิงค์ล้างจานที่บ้านเป็นแบบนี้นะ เห็นปะอันนี้คือ ที่ต่อนะครับ ที่ต่อเครื่องกรองน้ำนะ เวลาผมจะล้างผมต้องบิดไปบิดมาอย่างเงี้ย บิดไปบิดมาอย่างเงี้ย แล้วน้ำตรงเนี้ย มันแรงครับ ถ้าใส่หัวแบบเนี้ย มันแรงมากนะ เนี่ย พอที่บ้านใช้เครื่องปั๊มน้ำนะครับ พอล้างจานไปอ่ะมันกระเด็นเต็มหมดเลย เนี่ยต้องมาเช็ดทุกครั้งนะฮะเนี่ย ครับ ก๊อกน้ำที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะ อันนี้คือพังไปรอบหนึ่งแล้วก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ทุกอันดีหมด นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้สแปร์ นะฮะก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันนี้เข้าไป เนาะเราจะเอาเนี้ย ไว้ฝั่งนู้นเลยนะครับ ไว้ฝั่งนู้นเลย แล้วก็อันเนี้ยไว้ใช้ฝั่งนี้นะครับ ปัญหาของมันอีกอย่างหนึ่งคือว่า มันงอแบบนี้ไม่ได้ไง มันจะเอาลาดข้างๆแบบนี้ล้างเศษขยะเศษฟอง อะไรนะน้ำยาล้างจานไม่ได้ครับเนี่ยคือมันได้ตรงๆอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ อันนี้คือก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานในราคา 200 กว่าบาทนะครับ เป็นสแตนเลสเกรด304 นะ นี่ครับก็คือน้ำเข้าตรงเนี้ยแล้วก็ออก 2 ทางเนาะอันนี้คือปรับได้ 360 องศานะครับ อันนี้ก็หมุนได้นะ หมุนได้ นะครับ แยกกันก๊อกของใครของมันนะครับ วาล์วเปิดปิดของใครของมัน ส่วนอันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนักหน่อยผมว่า เกรดของ ตัวเนี้ยนะครับก็น่าจะโอเคนะครับหนักพอๆกับไอ้คู่เมื่อกี้เลย นะฮะอันนี้ก็เก็บไว้ไม่ได้เสีย นะครับราคาก็น่า600-700ตัวนี้นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนั้นแต่อันดับแรกผมจะถอด ไอ้ของเครื่องกรองน้ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปใส่อันนู้นอันนี้ถอดไว้ไม่เป็นไรคือมันเป็นอย่างนี้ไง นี่ ครับ แล้วผมก็จะถอดอันเก่าออกนะอันนี้ถอดคงง่ายเนาะนะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะฮะเมื่อกี้ผมปิดวาล์วน้ำแล้วก็หมุนนะครับใส่น้ำดีออกนะครับก็เอาประแจเลื่อนอันเนี้ยหมุนออกอันเดียว เนาะ เราก็จะ ถอดอันนี้ออกมาไว้อย่างนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้เสียนะผมก็จะเอาไป เก็บไว้ใต้ซิงค์นี่แหละเอาไว้เป็นสแปร์นะครับก็เก็บไว้นี่ รูของซิงค์ล้างจานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับสำหรับใส่ท่ออันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ แล้วผมก็จะเอาอันใหม่นี่ใส่แทนนะอันที่ผมซื้อ2ท่อมานะครับก่อนจะใส่แล้วก็หมุนอันนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปใส่ ใต้ซิงค์นะครับอันเนี้ย มันจะมีข้างบนกับข้างล่างเนาะประกบกัน ข้างล่างก็จะมีซีลยางอยู่ข้างบนก็จะมีซีลยางอยู่เพื่อให้มันแบบ มันจับกับขอบซิงค์ได้อันเห็นไหมยางอันนี้ก็ยางนะครับอันนี้เราจะต้องเอาไปไว้ใต้ซิงค์อันนี้ ครับ เราก็เอา วางไว้ก่อนอย่างนี้นะครับเอาวางไว้หลวมๆแหละ เราก็มุดไปทำใต้ซิงค์ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะอันนี้คือต่อสายน้ำดีแล้วก็เปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะพอเราเปิดฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะไหลข้างเดียวแบบนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้คือล้างข้างซ้ายข้างขวาอะไรได้หมด นะครับ ถ้ามันกลัวมันแรงเกินไปก็นี่ แบบนี้นะครับอันนี้คือก๊อกน้ำใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนมานะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคา200กว่าบาทส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้แรงอยู่นะ <laughs> แรงมากแต่ว่าด้านนี้คือผมไม่ได้ต้องการใช้แบบว่า เอาไว้ล้างจานอะไรอยู่แล้วนะผมจะหมุนตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวขอหมุนออกก่อน โหแน่นมาก ออกละเมื่อกี้ต้องเอาผ้ามาจับหมุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวกรองสำรองแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับอันนี้ผมจะเอาของที่กรองน้ำมาใส่ ของเครื่องกรองน้ำของเพียวรุ่นนี้มันจะเป็น เดี๋ยวเอาของไว้อย่างนี้ดีกว่า มันจะเป็นเกลียวนอกแบบเล็กนะครับ ก็เลยใส่ได้ปลายท่อซิงค์ล้างจานได้อย่างเดียว นี้นะ ก็ให้แน่นๆ พอใส่แน่นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำกรองก็จะมาออกนี่เลยนะครับ หรือว่าจะใช้น้ำปกติมันก็ออก แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ปิด อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาของผมเองแหละ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้จะลองเหมือนผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์นะครับก๊อกน้ำ2ทางนี่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวยังมีเมนูที่ทำจากหม้อทอด เมนูหม้ออัดแรงดันพูดผิด <laughs> แล้วก็เมนูทั่วไปนะครับ รีวิวของใช้ภายในบ้านเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ เก็บไว้เป็นสแปร์ได้อยู่ครับ